สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้เราจะนำเอาแก่นธรรม ของนายแพทย์เอกชัยจุลจาริตมา คุยกันอีกนะคะ ใกล้จะ ถึง ตอน จบ แล้วนะคะ หลังจากที่เราได้คุยกันเรื่องการฝึกสติแล้ว เราก็มาถึง เรื่องของอริยบุคคลกัน คือ ตอนที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็ หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าเรา คือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งได้แก่บุคคล สี่คู่แปดจำพวกก็คือโสดาปัตติมรรค สกิทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และ อรหัตตมรรค แล้วก็มาเป็นโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตผล ก็เป็นแปดจำพวก สี่คู่ก็คือ โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกิทาคามิมรรค สกิทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล และอรหัตตมรรค อรหัตผล ค่ะ มาคุยกันดูวันนี้ เรื่องอริยบุคคล อริยบุคคล บุคคลที่ศึกษาอริยสัจสี่และปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดอย่างถูกต้องและครบถ้วน จะสามารถพัฒนาจิตใจและการกระทำต่างๆทางกาย วาจา ใจ ให้เป็นไปตามโอวาทปาติโมกข์ หรือเป็นบุคคลที่ประเสริฐ คืออริยบุคคลในระดับต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้มีการดำเนินชีวิตตามแบบอริยบุคคลได้อย่างถูกต้องและครบถ้วน ท่านควรศึกษาเรื่องอริยบุคคลให้รู้แจ้งชัดตามความเป็นจริง พร้อมทั้งจดจำไว้ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการฝึกปฏิบัติธรรม ประเมินผล และปรับปรุงการดำเนินชีวิตประจำวันของตนเอง ให้เป็นไปตามรูปแบบของอริยบุคคลต่อไป บางท่านคิดว่าเรื่องอริยบุคคลเป็นเรื่องสูงส่ง ยาก และห่างไกลมาก ต้องบำเพ็ญกุศลอย่างมากมายถึงจะบรรลุธรรมให้เป็นอริยบุคคลได้ จึงเป็นเหตุให้ไม่กล้าศึกษา วิเคราะห์ วิจารณ์ หรือแม้แต่กระทั่งคิดถึงเอาซะเลยทีเดียว เป็นผลให้ขาดแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ประเสริฐอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ที่จริงแล้วอริยบุคคลเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนควรรู้เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินชีวิตอย่างประเสริฐ และใช้สำหรับประเมินผลการปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง ซึ่งไม่ใช่เรื่องของการแสดงความสามารถให้บุคคลอื่นรับรู้แม้แต่นิดเดียว จิตใจในระดับต่างๆ ตั้งแต่ก่อนพุทธกาลจนถึงยุคปัจจุบัน มีคนจำนวนไม่น้อยที่มีความเชื่อเรื่องภพชาติว่ามีนรกอยู่ใต้ดิน มีมนุษย์อยู่บนพื้นดิน เหนือแผ่นดินขึ้นไป มีสวรรค์ที่ประกอบด้วยเทวโลก พรหมโลก และมีที่อยู่ของวิญญาณที่บริสุทธิ์ชั่วนิจนิรันดร์ ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงปรับเปลี่ยนเรื่องความเชื่อดังกล่าว มาเป็นเรื่องระดับคุณธรรมของจิตใจ หรือระดับของการอบรมพัฒนาจิตในชีวิตประจำวันปัจจุบัน ที่คนทั่วไปสามารถจะรู้เห็นและรับรู้ได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ในชีวิตปัจจุบัน โดยใช้สติปัญญาธรรมดาธรรมดานี่เอง ซึ่งมีเนื้อหาย่อๆดังนี้ ระดับนรกคือ ระดับจิตใจของบุคคลที่มีความทุกข์ หรือเปรียบเหมือนการตกนรก คือเป็นคนนรก เพราะมีการคิดและการกระทำต่างๆที่เป็นกิเลส เหมือนกับเปรต คือเป็นคนเปรต อสุรกาย เป็นคนอสุรกาย และเดรัจฉาน คนเดรัจฉาน ระดับมนุษยธรรมคือระดับจิตใจของมนุษย์ที่ถือศีลห้าข้อ หรือมีการกระทำที่ไม่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นด้วยกายและวาจา ข้อควรระวังคือ ถึงแม้ ศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด หรือแม้แต่ศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อไม่ขาด แต่ถ้าจิตใจยังคิดด้วยกิเลสก็จะมีความทุกข์เหมือนกับบุคคลที่ตกนรกได้เช่นกัน ระดับเทวธรรมคือ ระดับจิตใจของมนุษย์ที่มีมนุษยธรรม บวกการทำบุญทำทานด้วยวัตถุทานโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนด้วยความโลภ มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป คือหิริโอตตัปปะ การทำบุญหรือทำทานโดยต้องการสิ่งตอบแทนด้วยความโลภน่าจะเป็นการเรื่องของการซื้อบุญและทานมากกว่า บางคนทำบุญนิดเดียวแต่ต้องการสิ่งของตอบแทนมากมายด้วยความโลภ จึงน่าจะเป็นการซื้อบุญพร้อมกับข้อมูลด้านกิเลส สะสมเพิ่มเติมเอาไว้ในความจำอีกด้วย ระดับพรหมวิหารธรรมคือระดับจิตใจของบุคคลที่มีเทวธรรม บวกเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา ความเมตตาคือความปรารถนาดีที่จะให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ทางจิตใจ กรุณาคือการให้ธรรมทาน เช่น บิดามารดาสอนลูกให้เป็นคนดี ครูสอนศีลธรรม พระสอนธรรมะ เป็นต้น มุทิตาคือพลอยยินดีในความสำเร็จที่ดีของผู้อื่นและไม่อิจฉา อุเบกขาคือการปล่อยวางความคิดที่เป็นกิเลส ไม่คิดด้วยกิเลส เมื่อได้ช่วยผู้อื่น ผู้ที่มีความทุกข์ตามกำลังความสามารถแล้ว ไม่ว่าผลจะเกิดขึ้นเป็นอย่างไร การแผ่เมตตาอย่างเดียวไม่ใช่พรหมวิหารธรรม การเจริญพรหมวิหารธรรมต้องมีกรุณา มุทิตา และอุเบกขาด้วย บางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้คิดว่าการแผ่เมตตาเป็นพรหมวิหาร แท้จริงแล้ว พรหมวิหารธรรมต้องมีองค์ประกอบครบทั้งสี่ข้อ บิดามารดาบางคนทำความดีให้กับลูกด้วยการดูแลให้การอบรมเป็นอย่างดี คือมีเมตตาและกรุณา แต่ไม่รู้จักการปล่อยวางความคิดที่เป็นกิเลส ไม่มีอุเบกขาเช่น เมื่อสอนลูกเสร็จแล้ว ครั้นลูกไม่ปฏิบัติตามก็โกรธ ความโกรธเกิดขึ้นจากความคิดที่เป็นกิเลส จึงเป็นเหตุให้มีความทุกข์ ตกนรกในจิตใจ และขณะโกรธพรหมวิหารธรรมไม่เกิดขึ้นในจิตใจด้วย ถ้าความโกรธนั้นรุนแรง อาจจะทำร้ายลูก กลายเป็นมีอสุรกายอยู่ในจิตใจ ซึ่งเป็นผลร้ายต่อจิตใจและร่างกายของตนเองและลูกด้วย บางครั้งบางคราว <coughs> การมีสติแสร้งทำเป็นโกรธที่สืบเนื่องมาจากความปรารถนาดี เพื่อทำให้การฝึกอบรมเป็นไปด้วยดี ก็ถือเป็นการปฏิบัติตนตามพรหมวิหารธรรม ท่านสามารถรู้เห็นได้ด้วยตนเองว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่มีมนุษยธรรม เทวธรรม และพรหมวิหารธรรมด้วยตนเอง ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสอน เช่นบิดา มารดา ครู อาจารย์ เป็นต้น พระพุทธเจ้าตรัสสอนอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้กับบุคคลที่เข้ารับการฝึกอบรมกับพระองค์ท่าน เป็นผลให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถพัฒนาจิตใจให้เป็นอริยบุคคลได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้น พระพุทธศาสนาจึงเป็นวิชาการสำหรับพัฒนาจิตใจมนุษย์ให้เป็นอริยบุคคลโดยตรง การศึกษาและปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นการพัฒนาจิตใจให้เป็นอริยบุคคล อริยบุคคล คือบุคคลที่มีความรู้ในเรื่องอริยสัจสี่และสามารถปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปด จนสามารถดับกิเลสที่ผูกมัดจิตใจมนุษย์สิบอย่างให้ลดลงหรือหมดไป คือสังโยชน์สิบ ตามระดับความรู้และความสามารถทางธรรมที่มีอยู่ในความจำขณะนั้น หรือปัจจุบันขณะหรือปัจจุบันธรรม อริยบุคคลมีสี่ระดับได้แก่พระโสดาบัน พระสกิทาคามี หรือสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ เรียงตามลำดับตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับสูงสุด การจะเป็นอริยบุคคลระดับใด และมีความต่อเนื่องเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับความรู้ในเรื่องอริยสัจสี่ และความสามารถ ในการดับกิเลสและกองทุกข์ของแต่ละบุคคลในขณะนั้นๆซึ่งเป็นเรื่องของความรู้ความสามารถทางธรรมเฉพาะตน กิเลสหรือสังโยชน์ที่อริยบุคคลต้องละ ต้องละ กิเลสคือสิ่งที่ทำใจให้เศร้าหมอง ซึ่งประกอบด้วยความโลภ โกรธ หลง สังโยชน์คือกิเลสที่ผูกมัดจิตใจมนุษย์ทำให้เกิดความทุกข์ มีสิบข้อ ซึ่งเป็นการขยายส่วนของความโลภ ความโกรธ ความหลง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการละกิเลสในระดับต่างๆ รวมทั้งใช้ในการประเมินผลด้วย การมีความรู้เรื่องสังโยชน์จะทำให้รู้จักระดับของความประเสริฐของจิตใจ รวมทั้งการใช้ความรู้ดังกล่าวในการประเมินผล แก้ไข ปรับปรุง และการปฏิบัติธรรม เพื่อบรรลุธรรมให้เป็นอริยบุคคล การเลื่อนระดับของอริยบุคคลนั้นเป็นเรื่องของการเลื่อนระดับของความรู้ความสามารถทางธรรมในการดับหรือละกิเลสที่ผูกมัดจิตใจมนุษย์สิบข้อ เพื่อดับทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้เอง ปุถุชนจะไม่มีความรู้เรื่องอริยสัจสี่เพราะมีอวิชชา ส่วนอริยบุคคลนั้นจะมีความรู้และความสามารถทางธรรมตามความเป็นจริง รู้แจ้งชัดในอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ คือมีวิชาในระดับต่างๆกัน เพื่อให้บทความกระชับดังนั้นจึงต้องใช้คำว่าสังโยชน์แทนข้อความที่ว่ากิเลสที่ผูกมัดจิตใจมนุษย์ให้เกิดทุกข์ ความพ้นทุกข์เกิดจากการมีและใช้ข้อมูลความรู้และความสามารถทางธรรมอยู่ในความจำ ความพ้นทุกข์เป็นเรื่องของการมีและการใช้ข้อมูลและความสามารถในทางธรรมในปัจจุบันขณะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องกรรมในอดีตและไม่เกี่ยวกับอนาคตที่ยังไม่มาถึง ตัวอย่างเช่น องคุลิมานได้กระทำความชั่วไว้อย่างรุนแรงและมากมายเพราะมีความหลง แต่ก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะท่านสามารถใช้สติปัญญาทางธรรมควบคุมจิตใจ ให้คิดอยู่กับปัจจุบันไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดด้วยกิเลส ไม่คิดความชั่วที่ตนเคยทำไว้ ไม่คิดเรื่องที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ จึงสามารถพ้นจากความทุกข์ได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นพระอรหันต์ได้อย่างรวดเร็วในปัจจุบันชาติของท่าน พระพุทธศาสนาจึงเป็นเรื่องของการมีและการใช้สติปัญญาทางธรรม ในการควบคุมความคิดในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ความคิดอยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดฟุ้งซ่าน ไม่คิดด้วยกิเลส ไม่คิดเรื่องที่เป็นทุกข์ แต่ให้มีสติในการคิดและทำแต่กุศลอยู่เสมอ พร้อมทั้งรักษาจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใสอย่างต่อเนื่อง ก็คือโอวาทปาติโมกข์ อริยบุคคลในระดับต่างๆกับกิเลสที่ต้องละ สังโยชน์มีสองระดับคือสังโยชน์เบื้องต่ำและสังโยชน์เบื้องสูง สังโยชน์เบื้องต่ำคือกิเลสที่ผูกมัดจิตใจให้คิดและทำอกุศลมีห้าข้อประกอบด้วย หนึ่ง ความเห็นว่าเป็นตัวของตน สักกายทิฏฐิ สอง ความลังเลสงสัยวิจิกิจฉา สาม ความถือมั่นศีลพรตต่างๆนอกพระพุทธศาสนา ศีลพัตตปรามาส หรือการถือศีลใน ในแบบผิดๆ ในความเข้าใจที่ผิดๆ ก็ด้วยค่ะ สี่ ความคิดกำหนัดยินดีในกามคุณ กามราคะ ห้า ความคิดขัดเคืองใจ ปฏิฆะ สังโยชน์เบื้องสูงคือกิเลสที่ผูกมัดจิตใจให้คิดและทำอกุศล มีห้าข้อประกอบด้วยหนึ่ง การติดใจในรูปอันประณีต รูปราคะ สอง การติดใจในอรูป อรูปราคะ สาม ความถือตัวมานะ สี่ ความคิดฟุ้งซ่าน อุทธัจจะ ห้า ความหลง อวิชชา อริยบุคคลจะต้องมีความรู้และความสามารถในทางธรรม ในการละสังโยชน์สิบข้อเป็นขั้นๆ คือละตั้งแต่สังโยชน์เบื้องต่ำจนถึงละสังโยชน์เบื้องสูง ซึ่งจัดเป็นแนวทางปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ในระดับต่างๆ ซึ่งมีสี่ระดับดังต่อไปนี้ หนึ่ง ระดับที่หนึ่ง การละสังโยชน์ของพระโสดาบันคือการเริ่มมีความรู้ในเรื่องอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง คือเริ่มละความหลงได้ เริ่มละอวิชชาได้ และเริ่มมีวิชา ได้แก่การเริ่มละความเห็นว่าเป็นตัวของตน สักกายทิฏฐิ เริ่มละความลังเลสงสัยวิจิกิจฉา เริ่มละความถือมั่นในข้อปฏิบัติต่างๆนอกพระพุทธศาสนา หรือแม้แต่ความถือมั่นยึดมั่นในศีล ที่ เคร่งเกินไป และไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง หรือ เบียดเบียนตนเอง ในสมัยพุทธกาลพระโสดาบันคือบุคคลที่มีดวงตาเห็นธรรม ซึ่งหมายถึงการเริ่มมีความรู้ในอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง ที่จะเกิดขึ้นภายหลังการฟังธรรมที่ถูกต้องและครบถ้วนเป็นครั้งแรก ระดับสอง การละสังโยชน์ของพระสกิทาคามี คือการมีความรู้ความสามารถในการละสังโยชน์ของพระโสดาบันและ ละกิเลส ละความโลภโกรธหลงให้เบาบางลงด้วย กล่าวคือมีความรู้ความสามารถในการละกิเลสอย่างหยาบ ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้มากขึ้น ระดับที่สามคือการละสังโยชน์ของพระอนาคามี คือ การมีความรู้และความสามารถในการละสังโยชน์ของพระสกิทาคามี บวกกับการละความคิดกำหนัดยินดีในกามคุณ ละกามราคะหรือละความโลภ และละความคิดขัดเคืองใจละปฏิฆะหรือละความโกรธ ซึ่งเป็นการละสังโยชน์เบื้องต่ำได้ทั้งหมด เราก็ต้องศึกษาดูให้รู้ว่าศัตรูของความโลภคืออะไร คู่ปรับของความโลภคือการให้ทาน คู่ปรับของความโกรธก็คือการรักษาศีล การมีขันติโสรัจจะ และการ เจริญเมตตาธรรม ระดับที่สี่การละสังโยชน์ของพระอรหันต์คือการมีความรู้และความสามารถในการละกิเลส ความโลภโกรธหลงได้หมดสิ้นและละสังโยชน์ทั้งเบื้องต่ำและเบื้องสูงได้หมด การละสังโยชน์เบื้องสูงประกอบไปด้วยการละการติดใจในรูปอันประณีตรูปราคะ การติดใจในอรูปอรูปราคะ ความถือตัวมานะ ความคิดฟุ้งซ่านอุทธัจจะ ความหลงอวิชชาได้หมดและต่อเนื่อง การละสังโยชน์จึงอาจจัดเข้าไว้ในเรื่องของการกระทำชอบ ก็คือสัมมากัมมันโต ก็คือมีศีล และตั้งใจที่จะทำแต่ความดีนั่นเอง การเลื่อนระดับสูงขึ้นของอริยบุคคลคือความก้าวหน้าของความรู้ความสามารถในการละกิเลสต่างๆที่ผูกมัดใจหรือสังโยชน์ได้มากขึ้นตามลำดับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์หรืออิทธิฤทธิ์หรือบุญผลบุญ ของอดีตแต่เป็นเรื่องความรู้ความสามารถในด้านสติปัญญาทางธรรม คือปฏิบัติธรรม มีสติมีสมาธิจนวิชชาเกิดมากขึ้นมากขึ้นก็สามารถที่จะลบล้างอวิชชาในปัจจุบันขณะนี้เอง สังโยชน์เป็นเรื่องของการชี้แนะแนวทางปฏิบัติตนและประเมินผล เรื่องสังโยชน์สิบเป็นรายละเอียดของการละกิเลสโลภโกรธหลงที่ทุกคนควรศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติธรรมและใช้เป็นเครื่องมือในการประเมินระดับของความรู้และความสามารถทางธรรมของตนเอง แต่ไม่สามารถใช้ในการประเมินความรู้ความสามารถในการควบคุมความคิดของผู้อื่นเพราะคนธรรมดาไม่มีใครรู้เห็นความคิดของผู้อื่นได้ ความคิดเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ควบคุมได้ยากเพราะมีการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วมากและมักคิดไปต่างๆนานาอีกทั้งยังมีเหตุปัจจัยมากมายที่มีอิทธิพลต่อความคิดดังนั้น ท่านควรฝึกประเมินความสามารถในการละสังโยชน์เป็นประจำเพื่อตรวจสอบความสามารถในการดับกิเลสของตนเองว่าก้าวหน้าคงเดิมหรือถอยหลัง ถ้าพบว่ามีเรื่องขัดข้องเรื่องใดๆก็ตามทำให้ไม่สามารถดับกิเลสให้หมดสิ้น ก็ต้องรีบแก้ไขข้อขัดข้องนั้นๆให้หมดไป ซึ่งไม่ใช่เรื่องของการโอ้อวดของระดับอริยบุคคลแต่ประการใดการแสดงตนว่าเป็นอริยบุคคลด้วยความคิดที่เป็นกิเลสก็จะทำให้จิตใจไม่บริสุทธิ์ผ่องใส และไม่พ้นทุกข์ ความสามารถของการละสังโยชน์เกิดขึ้นจากการทำงานของสมองเป็นหลักดังนั้นเมื่อสมองเป็นไตรลักษณ์ความสังโยชน์ความสามารถในการละสังโยชน์ย่อมเป็นไตรลักษณ์ด้วยเพื่อความไม่ประมาทจึงต้องมีความเพียรในการศึกษาธรรมและฝึกปฏิบัติธรรมเพื่อละสังโยชน์ อย่างต่อเนื่อง จนถึงที่สุด วันนี้เราก็จะ หยุดกันไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ วันต่อไป เราก็จะได้คุยกันถึงเรื่องคุณสมบัติ ของพระ อริยบุคคลระดับต่างๆ สำหรับวันนี้ได้รู้สังโยชน์ทั้งสิบ พอเป็นแนวทาง ที่จะ ให้เห็นว่า หากต้องการเปลี่ยนสภาพจากปุถุชนมาเป็นอริยบุคคล จะมีอะไรบ้างที่เป็นเครื่องกีดขวางกั้นขวาง และจะทำอย่างไรถึงจะให้พ้นจากข้อกีดขวางกั้นขวางนั้น สำหรับวันนี้คุยกันเรื่องธรรมะ ก็ เกริ่นๆเรื่องอริยบุคคลไว้ วันต่อๆไปเราก็จะลงลึกในเรื่องคุณสมบัติของอริยบุคคลระดับต่างๆ เพื่อให้ ญาติธรรม ได้ศึกษาและได้ทำความเข้าใจและก็ ไม่มีคำที่จะออกจากปากว่ามันยากนะคะ คือแม่ชีได้ยิน เยอะมาก รวมทั้งจากตัวแม่ชีเองที่หงุดหงิด ตวาดในใจ อย่างเกรี้ยวกราดว่าแล้วทำยังไงล่ะแล้วทำยังไงล่ะ ตอนนี้ได้รู้แล้วได้เห็นแล้วว่าแล้วทำยังไงล่ะก็คือทำยังไง ฉะนั้นเราจะทำยังไงทำอะไรทำไป ด้วยกันค่ะ ตามจริต ตามวาสนาตามบารมีที่เคยได้สั่งสมมาก่อน สำหรับแม่ชี ได้มองเห็นแล้วว่าการไม่ยึดมั่นถือมั่น จะทำให้ไม่กลับมา มีภพคือแดนเกิดมีชาติคือการเกิดอีก เพราะชาติปิทุกขา การเกิดคือความทุกข์ เราจะไม่มีความทุกข์ ด้วยการ ไม่สร้างภพสร้างชาติ สำหรับวันนี้ขอได้รับความสุขสวัสดี และเอาชนะกิเลสต่างๆในตัว จากชีอุ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายของพวกเรานะคะ สาธุสวัสดีค่ะ